สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Toey Bey Timeshift ครับผม วันนี้ผมจะมาหา combo เจ้า bitk หรือคิกนั่นเอง แล้วก็ bitTK หรือเจ้า Tran kick bit ใหม่ล่าสุดของ CX-09 Sol Eclipse จะมาลองใส่กับหลาย ๆ ตัว เจอกับเจ้าตัวปัญหา Silver Wolf เรามาดูกันว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรบ้าง การวิ่งและการตี รับชมกันครับ 3 2 1 go
ไม่ได้เป็นไรก็ชุดแรงนะ ตีโคตรหนัก เฮ้ยสะดุดลายซะด้วย
มันสะดุดลายนะ
ปัดตายสายโจมตีจริงๆ
แรงเกินเหรอวะ
สู้ไม่ได้แค่วีลอตเลยตัวนี้
แรงเกินเหรอวะ
เรียบร้อย
3 2 1 go
เฮ้ย
3 2 1 go
ตีแรงวูฟไม่ออก วูฟก็ยังเป็นวูฟ เบรกมันแน่น ใส่คิก
3 2 1 go
ตีดุตีดุ
3 2 1 go
มันดีจริงๆคิกมันดีดลาย
อืม
หมดว่ะ หมดว่ะ
หมดไอ้นี่อยู่นะ
อุ้ย มันดูแบบเตมิน่ามันดูเยอะนะ2-1
2-1 3 2 1 go
อุ้ย เป็นหมด
โอ้ย
ปักเอ้ย เอาเสร็จวูฟเดินนิ่งวูฟเดินนิ่งนี่เจ็บจบ ว่าแต่ stamina มันดูเยอะกว่าจริงนะคิกมันดูวิ่งมั่วนะหรือว่าเต้เราจะชุดใหม่ดี
เอาใหม่ไหม
เต้ต้องหาแรงให้เจอเพราะว่าคิกมันไม่ได้เล่นง่าย
2 เท่า
มา
3 2 1 go
ต้องบอกเลยมันโหดเทเปอร์ไม่อยาก
ก็ออกเลย4-2
4-2จบแล้วดิ
จบ
ไป
ตัวต่อไป 3 2 1 go
อุ้ย โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่
เขากลับมา กลับมาตายข้างบน 1-0 เสียแต้มเดียว
3 2 1 go
อุ้ย
เฮ้ยโอ้ยหลบ
ดิจิตอลดิจิตอลเล่นบอลแบบดิจิตอล
3 2 1 go
นี่ไงโอ้ย
ไม่อยู่นิ่ง เฮ้ย
เด้งเลยเด้งเลยเด้ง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  เด้งเด้งอุ้ยอุ้ย W มันไม่ค่อยตีนะ W แบบไม่ค่อยสะท้อนออกมันดูดิมันจะแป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 ะ
ไม่มีแบบไอ้นี่อย่างเดียวเลยเปอร์เซ็นต์
เออ เสร็จอย่างงี้โอ้โห
โอ้โห
แล้วแม่งโดนฟรีเบรด
โอ้
เจซิส
เฮ้ยมันสู้ไงวะ 3 2 1 go
แต้มเดียวปิดได้ไหมโอเคจบ
3 2 1 go บอก
เคาน์เตอร์ว่ะ
ต้องชุบมุมเดิมไหมนะ
พยายามช่วยมุมเดิม
3 2 1 go เฮ้ย
อุ้ยวิ่งเต็มวง
โอ้โห หมดดิ
ไม่โดน ติดฟรีเบรดไปดิ แปรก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  ร้อยว่ะ เข้าฟรีเบรดล้วนๆ
โอ้โห โอ้โหชวนไม่เคยเดินห่างกันเลย
โอ้แม่งติดอย่างกับซามูไร้เลย
โอ เอากดนะ
ร้อย
3 2 1 go
ตัวแตกว่ะ
3 2 1 go แรงเดิม
อุ้ย เรียบร้อยอุ้ย จบแล้ว ถ้าตีไม่ออกนี่คือจบเลย โอ้โหวิ่งลงกลางไวมาก
เอาสายนะสาย
ซ้ายซ้ายเอ็กซ่าเอ็กซ่า
แรงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะชนะกูปะน่ะเฮ้ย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 
โอ้โหตัวไม่หนัก
เอา
จบเหรอ
เออ
Three two one go
ตีแล้วดิ้นเลยว่ะ
อุ้ยไล่ อย่าไปโดนเออถอน เฮ้ยไม่โดน beyblade เลยปะ เหมือนไม่ตีไม่โดน
เฮ้ย
beyblade เลยหมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมดจริง
เฮ้ย ไม่โดน beyblade เลย Three two one go
เอา อุ้ย
อุ้ย
อีกต่อเหรอ
2,000 years later.
อุ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อย เทคนิ่งเกิน เท่าไหร่ละ
สองเฮ้ยหนึ่งเท่า
ถึงเท่า
Three two one go โอ้ยโคตร
เมื่อกี้โคตรดีแต่ไม่ออก เอาได้หมดเหรอ ผมเมื่อกี้โคตรดีเลยนะน่ะ เอามาดิ
ไม่โดน beyblade มันส่งมา โอ้โห
หมดว่ะ ตาแรกเต้แค่พุ่งมาแหลกเลยวิ่งบ่อยเกินไงตาแรกอะ
Three two one go สวยนะ
อุ้ย โอ้ โห
โอ้ย สวยจังว่าสวยเลย จบ
จบเลยว่ะ ถ้าหยุดบิดคลิกก็สามารถทำแต้มได้
Three two one go
อุ้ย ไม่กินหรอก
เค็มปะ
ไม่เค็ม
เราไม่ชิม โอเค เค็มไหม เค็มปีเลยเหรอ
จบว่ะ เฮ้ยทางคิกเป็นหน้าเยอะกว่าเห็นเลย โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย เอ้าต้น
เหลือเยอะอยู่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาจริงเหลือเยอะกว่าเยอะเลย
โดนเอียงด้วยอ่ะเท่าไหร่น่ะ1-0
ไม่เห็นเนี่ย 1-0เฮ้ยไม่ใช่1-0
Three two one go
โอ้ยสวยงาม
Three two one go สวย
อุ้ยไม่โดน โอ้ มาซ้ำ
ขึ้นลายเยอะเกินว่ะ
เออ ต่อเยอะต่อเยอะต่อเยอะ
ขึ้นลายเยอะนะ
ลองสีฟ้าป่ะ ลองดูว่ามันมีผลกับการกดแค่ไหน
Three two one go
อันนี้ smash เหรอเอ้ยอันนี้มันอะไรนะ smash นี่หว่า ไม่ใช่ upper แล้วเป็น smash กดหัวเหรอ กดได้แค่ไหนวะ
ไม่โดนกดเองวะมันเอียง เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่ค่อยติดเหมือนไกลแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงเฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห
อยู่ดีก็หมดเลยแบบวืบเลยอะ
1-0 Three two one go สวยนะ
เฮ้ยเฮ้ย สวยจัด
Three two one go
เอาออกเองเปล่าอุ้ย โอ้ย โอ้ยเอ
เฮ้ย้
ยแตกเอง สามเท่า
Three two one go สวย สวย
เฮ้ยจริง เฮ้ย
เอาขึ้นเออสวย
เฮ้ย
สวยจัดนี่แหละ
เฮ้ย
อุ้ยโหเอียง สวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้วมาดิ โอ้โหเฮ้ยทำไมมันเหมือนมันจะหมดวะ
เฮ้ยเฮ้ย เออ เฮ้ยมันก็กดอยู่แล้วดิเอียงเลยอะ ก็เอียงเลยนะเต้ยเอาจริงอ่ะ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
แพ้ว่ะไม่ไหวแพ้แม่ง
แพ้ได้นิดเดียว
Three two one go สวยอุ้ย แตกดิ อุ้ยโหจะสวยว่ารอบนี้เรียบร้อย
เรียบร้อย
ตอนนี้คือเต้ย อุ้ย
โอ้
อะไรวะ
โดนปาดพอดีเลย
Three two one go อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
เออ
อะไรอ่ะ
โอ้ย
อะไรอ่ะเป็นไรอ่ะเป็นไร เอาเรียบร้อยอย่างเงี้ยเรียบร้อย
หมดดิเอ็กซ่าวิ่งขึ้นลายสามทีแม่งหมดเลย
อย่างงี้ก็เรียบร้อยดิ
เออเออเออ
ร้อยอุ้ย
เอียงเว้ย
Three two one go สวยนะอุ้ย
เรียบร้อยอุ้ย
อุ้ย เฮ้ย
เอา
มีตัวตนมาวะเนี่ย
เฮ้ย มึงมีตัวตนหรือเปล่าวะเนี่ย
ดิดตรงปะเนี่ยชุดตรงปะเนี่ย เรียบร้อยหมดดิ แล้วก็เสียแต้มเดียว แพ้สปินยังดีกว่าแพ้ออกนะจริงอ่ะ
อืม โดนฟรีเบรเลย
อะไร แข็ง
3 2 1 go สวยแล้ว
อุ้ย โอ้ยแม่งเอ้
จบเลย
ยวิ่งมาสวยๆเลย จบ สรุป
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ combo bitk และ bitk จากที่ดูๆจะสังเกตได้ว่า bitk จะมี stamina เหลือ ที่มากกว่า bitk นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันนะครับ เอาจริงๆแล้ว bitk น่าสนใจมากๆในการเอาไปเล่น แต่ก็ต้องลองหา combo ที่ใส่ดู ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างด้วยครับ ทั้งการชูตความแรงมุม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์และกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย